สวัสดีครับพี่น้องครับ ครัวใหญ่ครับมื้อนี้มีอ่าแขกมายามครับ มีแขกมายามเอาปลาคอมาสู่กินว่าซั่นว่า มาครับต้มปลาคอตำบักหุ่งบ้านมาเบิ่งเด้อมาตั้งแต่อันตลาดว่าซั่นว่า <laughs> บ่แม่นบ่แม่นว่าไปว่านเอาเด้ได้มาตั้งแต่ตลาดมาสู่กินน้ำท่าว่าไปหามาว่านเนาะไปว่านหามา
อาจุงราเบอองบองปะออนจุบจุบกรุบเกรียกรอยเมียนประ
เออ อืม มาแตะใส่อีก
สุรินทร์
เออ
ลงโคกบ่
หลงโคกมาแตะใส่วะ
เมียนเตร
เมนตรี
มาครับพี่น้องครับพักเที่ยงครับ
เตะขาสิบ่มึงเตะเตะดิเตะไป
อืม นี่ครับ ทั้งเจ้าบ้านได้ฝานบกฮุงทานะครับ ทางเจ้าบ้านได้ฝานบกฮุงทาทางแขกมายามเอาปลาคอมามาฝาก นี่ครับกำลังพากัน
นี่ก็คือมะนาวเปี๊ยะ
มายุงมายางมายงมาเยงอยู่นี่ละเอ้าหนึ่งเข่าโอ้คือบ่ปิดไว้แน่เข่าอ่ะมันสิแห้ง
เมียสิหนีเด้
โอ้ยเอาจานปิดไว้เมียสีนี้เมียสีนี้
เมียสิหนีเด้กิน
หนีแล้ววันนี้
โอ้
ข้าวบ่กิน
โอ
แล้ว
ปลา
ยแถม้โอ้ยแถมเบียร์สามขวด
ย เออพูดเลียวอะเว้าคือ
ตัวมาต้มนี่ผสม
มามาครับผมนี่ครับ
เอาไปล้างมาเนี่ย
กำลังข้างหม้อ
ใส่บ่ดิ
ใส่ต้มปลาครับฝานคาเลยพี่ฝานคาเลย
ฮะ บ่ใส่บ่เนี่ย
อันนั้นใส่ไปแล้ว
บ่เขาใส่เคียงเธอเคียงแซ่บได้
เออ ฝาน ฝานคาแล้วก็ตะไคร้ใส่ไปเลยครับ
อันละอันละมีบางโอ้มีตัวมาเนี่ย
มัน มีโต๊ะมีโต๊ะ
อยู่บนของมันบ้าน
เออ
กูได้ส่วนเดี๋ยวไปเน็ตกูนี่ก็
เราไปสมณะ
อืม
ปานค่าบ่โอ้สำไรคนอยู่
นี่ครับโอ้มีความสุขครับขั้วใหญ่ครับอบอุ่นครับจากอบอุ่นมาอบอุ่นล่ะครับเพิ่งเฮียแตกกันเบื่อเราพุ่นนะ
เนี่ยแต่ก็แล้ว
มาครับผมอ่าเอาเฮ็ดคนละไม้คนละมือผู้เฒ่าเฮ็ดให้เด็กน้อยทากินเร็วๆ
ว่านก็น่าสนะผู้เฒ่าเฮ็ดแล้วนะ
ปล่อยข้อยกันอยู่บ้านคือกันตัวซั่น
แย่อยู่
ข่อย
ว่าผู้เฒ่าเว้ย
เออ
ข่อยบ่ได้ยินได้
ข้อยบ่ได้ยินบ่
เออ
หูหนวก
หูก็นวก
อืม
หัวข้างไหน
หนวกข้างได้
ทางนี้นะ
โอ้ข้างนี้ก็กันวะ
เอาเอาเอาใส่เอาใส่กันฟังคนละข้างซะนะเอา
มันต้องถามกูเด้น้อง
โอ้ เอาคนหูหนวกมามาไว้น้ำกันเว้ยเนาะ
ถามพาก่อน มาไว้
คุณหลวงก็เหมือนกัน
เฮ้ยมันแล้ว
เว้ากันมาเป็นห้องหน้ากันนะทีครับพี่น้องปลาคอตัวบักใหญ่ครับ เรียบร้อยแล้วพูนน่ะโอ้กินจังไดสิกินเบิดนี่แม่นไข่บานเนี่ย
ว่า
ผู้ใดจะเป็นผู้โชคดีเนาะปาดอุ้ยบ่ได้นี่ต้องให้คนซิมด้วยเนี่ยกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตายมันตาย
นั่นนั่นนั่นมัน โดดออกจากบ่อย
ต้มปลาคออู้ลืมผักกระแยงไอ้สัน
โอ้มันบ่มีแล้วอยู่หั่นน่ะ
แม่นบ่
อืม
อืมเต็มหมอยด้วยนี่เต็มหมอยใหญ่เลยนี่
ตลาดนี้ได้เปิดบ่วะ บ่รู้กันบ่ได้ไปนั่น
เดี๋ยวหมอไงเด้อครับนี่ตัวน่ะถึงหัว
คือเที่ยววันเสาร์มันเปิดเที่ยงดิ
ปลาอันปลาคอตัวเดียวหัวคือหลายแต่วะ
เดือนแล้ว
อ๋อ
เอามาจับอันนี้ไม่เมียน้ำเด็กมัน
ปลาปลาคอคือตัวใหญ่แต่วันนี้เนาะ
เขาเรียกปลาช่อน
ปลาช่อนบ่
งาน
อุ้ยที่บ้านเรียกปลาคอ
ปลามองไม่เห็น
อืม
ใส่บักพริกอยู่บ่ต้ม
มันเบียดคือมองไม่เห็นปลา
ที่บ้านไอ้เลี้ยงปลา ปลา
โอเคครับผมถามมันสุกเลยครับบัดนี้
ค่อยลืมกดไทย
อย่าว่า เรียบร้อยครับต้มปลาคอใหญ่ครับ เอาทางนี้ตำบักหุ่งเด้อบัดนี้ที่ได้กินแล้วเด้อบัดนี้เด้อ เฝ้าตำเฝ้าตำ อย่าคัดแต่เหยาะๆหลายมากคักมากเหยาะ
ยันท้องไง
<laughs>
ต้องย่อเอา ย่อเดี๋ยวอยู่ทางดังดังจีแม่
ทางแน่ให้มันแม่แน่นะ
เออ เอาตำแม่ทายัง
ทำเลย
ตำเลยตำเลย
กูมองแป๊บซี่ถ่ายแล้วนี่
ทอดปลาแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
สูตรไหม
อืม
สูตรไม่ใช่วะ
ตำตำ ตำบักหุ่งเผ็ดๆต้มปลาฮ้อนๆกับบรรยากาศหนาวๆครับพี่น้องครับ
อืม
เข้ากันครับ
เข้ากันคักครับบรรยากาศหนาวๆครับ
เค็มขึ้นหึ่ง
อืม เอา
โอ้ยสวนมึงแม่
โอ้ยนั่นน่ะทัพพีอ่ะ โอ้ยเนาะ เฮ็ดยังไงมันคือบ้านคือเมืองเขาเนี่ย
ตั้งสุโขทัยก็
แซ่บ
เออ
จำเนี่ยเดี๋ยว
เฮ้ยสุโขทัยดิ
มันสุโขทัย
ไทยเออคนสุโขทัยไทยสุโขทัยมาเบิ่งเอาเด้อครับผู้ใดอยู่สุโขทัย
มันจะบ่แซ่บ
โอ้ย แซ่บบ่แซ่บก็อยู่อยู่นำผู้กินนั่นล่ะอืม ผู้ใดบ่กินผู้นั้นก็บ่แซ่บ
งาน
อืม เอา
ลองชิมเมือง
ชิมเบิ่ง ทางนี้ก็เฮ็ดหยังครับเนี่ยทอดปลาบ่ทอดปลาแห้ง
สุโขทัย เอาสายบ่
ใจแห้งนี่เอาใส่จาน
อ่าเฝ้าทอดเฝ้าทอด
สายแห่งไม่ได้ผู้เลี้ยงเลย
เออ นี่ครับ
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห ต้มปลา ตำบักหุ่งปิ้งไก่อ้าวอ้าวเทเทโอ้แย่งซีนอีหลีวะเอ้ยแย่งซีนเทเลยวะ
อืม
อือหือ
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ
โอ้สุโขทัยตำคงแซ่บว่ะ
แม่นบ่
เออ
โอ้ เวลาที่ได้ให้มาตำให้กินดูดูตัวนี้ อืม
ตะกี้ก็เล่าหลายอยู่ตำให้กิน
แม่นบ่ อ่าเอามามามาบัดนี้เฮา มามาครับ กำลังตัก
ผู้ใดจะซื้อมามามา
เนี่ยแขวนผัดไง
บัว
เอาเอาย้ายย้ายย้ายออกให้มันทั่วกัน
ยาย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  ของเขาเฮ้ยไม่ต้องบุญ
เออ
อืม
โอ้โห
ย้ายออกให้มันทั่วกัน
เนาะรู้เนาะ
ใส่ถ้วย
งานเถียงได้บ่
นี่นี่นี่เมี่ยนตักใส่นี่เลย
มันยืนเถียงได้บ่เนาะ
เอาอันเดียวเลยบ่
เออ
คุยกันใช่บ่ครับขวา
ถาดใหญ่เลย
อ๋อเขาเอง เอาเข้าไปพูดนะ
อืม
เออหอมต้มป่าเนาะ
ย้ายออกย้ายออก
พี่คุณมาตั้งพี่
อันนี้เอาให้อันได้หัวปลา
ฮะ ไอ้อันเรากินตั้งหัวจริงๆกัน
แม่น น้อง
น้องนุ่งมาเพิ่นบ่กินดอกเนื้อบ่กินดอกไข่เรากินแต่หัว
คือมาเนาะเหี่ยวมียำเนาะ
เอาอีหลี ทุกเทียเราเป็นสั่นตัวเนาะมันมันบ่เปลี่ยน โอ้อันนี้อหย่างคือคืองามแต่บัดเนี่ย
เดี๋ยวเราบ่กินเราปั่นไปซื่อ
สอนอยู่ไสวะ
น้องน้องพี่เดียวบกไป
สอนอยู่พี่
มีให้เขาบ่
อ๋อไปเขา
แหมคุณบอกอยู่
โอ้บรรยากาศอบอุ่นพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับผม ลูกอีสานพัดตินครับเฮ็ดงานแล้วกับพักเที่ยงครับ หาแนวอยากแนวกินอยู่กันแบบนี้แหละพี่น้องมา
เขาได้แต่ว่าอย่าบอกคนก่อน
หัวเขาได้บอก
มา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 แซ่บๆครับแซ่บๆครับเออ
แซ่บแซ่บแซ่บมามามา
กินเขานะกินเขานะกินเขาอยู่นะ
แซ่บๆครับ เย้ มาครับมา
อยู่ทงอยู่นะ
มามากล้องมาเคยไหมอย่าอายเคยไหมอ่ะ
เนี่ย
<coughs> อายว่าได้เด้เคยไหมอ่ะ
บ่ไม่หรอกกินดูๆกับกล้อง
ยับออกมาเด้อไอ้นั่น
อืม
นี่เรื่องอายไม่ใช่เลย
โอ้โหไข่ อืมขาตาผักกระแยงเนาะ
เออมา
เออ
หาซื้อบ่ได้
มาครับมาครับพี่น้องครับแซ่บๆเหมือนกันครับผม
เขาแย่งกันเปลี่ยนเป็นซีเหล้าไหม
อืม
เงาสาวดาว
ซีลาวมานำ
เอาละปลาอันจะทอดกันไหล
เอ๊ะเดี๋ยวใส่ตัวมัน
ทอดให้เบิดเลยบ่
สุดเชิญ
ครับ
โอ้ครัวใหญ่ครับมื้อนี้
อย่าหูเพียง
โอ้ทีมงานทั้งอ่าพระรามสองมาเยี่ยมมายามครับเอาปลาคอมาต้มให้กินครับ โอ้
ค่อยค่อย
ขอบคุณหลายๆครับ
คันค่อย
ครัวใหญ่เลยครับมื้อนี้ครับ
ยังไงเลย
อืมเอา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 หวานปากเลยมื้อนี้
ปล่อยไว้โดนค่อยจะได้อยู่ปากว่าจนเมื่อน ตัวบุกต้องนี้กันแหละ
กินไม่ยัง
ไอ้อันไอ้อันกินเนี่ยจะคาตาเบ้าอะไร
อืมครับผม
ขนาดบ่ได้เป๊กเลยเนี่ย
อืม
แค่ได้เป๊กเข้าไปบ่ได้กินน้ำมูซ้ำในใจ
พุ่นทางพุ่นอันฝรั่งลงโคกมาสองคน มาจากอัน เอียงก็
รัด
มันรัดเด้บุ
รัดทงมานี่ละ
<laughs> รัดทงมาแถวนี้วะ <laughs> อันนี้ก็มาจาก นาเยีย มันสุโขทัย อันนี้เอียงวะเนี่ย
หันมาทางนี้ไมแต่ขอนแก่นเนี่ยบาดเนี่ย
ทางนี้มีแต่ขอนแก่นเนี่ยมีแต่บ่าวขอนแก่นในทางเนี่ยอืม มีแต่ผู้หน้าตาดีเด้ขอนแก่นน่ะ ห่วยห่วยคือสมัครล่ะ
นั่นนั่นนั่น